สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น้องนาที มาหว่านข้าวช่วยย่าวันนี้ ฉันละน้องธนา น้องธนาอยู่ใส่น้องธนา เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้วน้องธนานี่ เออ สวัสดีครับทำไมอยู่ใกล้จังลูก โอ้ยจะเป็นฝ้าว สวัสดีค่ะเมื่อนี้ออกมาหว่านข้าวเนาะค่ะ โอ้เห็นหน้าสมัยใหม่ ว่าสิดำเอากับบ่ได้ดำค่ะปีนี้ เหตุการณ์บังคับเนาะ สุปีกระดำล่ะค่ะ ทีมงานกำลังหว่านอยู่ทางใต้เนาะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย มาซ้ำนี่ก็เสียงเศร้าแล้ว อันนี้น้องเขาห้างกับมาน้ำเด่น เขาห้างก็มาด้วยสวัสดีครับ มาเป็นกำลังใจ นี่แหละค่ะเนื้อที่ หว่านข้าว ขึ้นไปผุดกับแม่นเบิดเนาะ อืม
ดักแดนอันนี้เด้อ
อืม
แต่เราไอ้
ออกมาหว่านแต่เช้าสิบ่ได้ฮ้อนเนาะค่ะ ค่ะก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวหว่านข้าวก่อน สวัสดีค่ะ